และนี่นะจ๊ะเราจะสอนการใจเย็นกันละการใจเย็นคือถ้าใครเนี่ยกรี๊ดตลอดเวลาเวลาเพื่อนแย่งของเล่นเนี่ยจะเราจะต้องนับ1 2 3แล้วก็ใจเย็นให้อภัยเพื่อนนะจ๊ะ ถึง5เลยนะจ๊ะที่ต้องนับ
ไหนไหนครูลองกรีดดิ แล้วไงต่อ นับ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 ดิ
โอ๊ยครูไม่อยาก
หายใจเข้าพุท
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแต่นักเรียนครูจะมาสอน เรื่อง